ยังไม่ได้ถ่ายเลย
พี่อู๋มีเวลาเท่าไหร่
เราไปเราต้องไปสยามกี่โมงนะ
ไปมีเวลาเท่าไหร่ไม่เกินสิบห้านาทีค่ะเพราะมีงานต่อ
โอเคได้ค่ะ
ไปสยามต่อ
โอเคนะคะ
ได้
ฝากรายการด้วยนะครับไปถ่ายรายการต่อครับ
ถ้าเธอทำไมฉันดุดับเรื่องไป
รายการรถพี่เกส โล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  มีใครมามั่งเนี่ย
พี่ก็ยังไม่พร้อมมาถ่ายรูปกัน
ยังไม่ทัน
ต้องตากล้องที่ไหนนะคะ
ขอโทษทีนะคะขอโทษขอโทษแทนแต่กล้องดิฉันด้วยค่ะ
โอเคค่ะพี่อุ๋มมาเลย สามสองหนึ่งไปค่ะพูดถึงงานวันนี้นะคะ
อ่า ถึงงานวันนี้ก่อน
สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมมาร่วมงานนะครับผมงาน Love in Bloom นะครับเป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อ inspiration มาจากพลังผู้หญิงของผู้หญิงนั่นเองแต่ว่าวันนี้เรามาในในแอสที่มันเกี่ยวกับเรื่องของวันแม่ด้วยแล้วก็ที่นี่เป็นการจัดเอาดอกไม้นะครับผมที่ได้ศิลปินมาทำเป็นดอกเดซี่นะครับต่างๆก็มาจัดโชว์ให้คนได้มาถ่ายรูปต่างๆด้วยครับ
อืม อืม ที่งานนี้เหมาะกับใครครับพี่ต้าห์อู๋
จริงๆผมว่างานนี้งานแบบนี้น่าจะเหมาะกับ ผมว่าว่าเหมาะกับคุณลูกแล้วก็คุณแม่
อืม
เหมาะหมดเลยในครอบครัวผมว่าสามารถพาคุณแม่มาเที่ยวก็ได้ผมว่าถ้าแบบคุณแม่ที่สูงอายุแล้วเพราะว่ามันมันจัดขึ้นที่ The Mall Lifestore บางกะปิด้วยเนาะผมรู้สึกว่า
อืม
The Mall เป็นจุดที่ที่สามารถพาเที่ยวและครบวงจรที่เนี่ยครับส่วนคนที่มีเป็นครอบครัวแล้วเพิ่งมีลูกๆเองก็สามารถพามาเที่ยวได้ผมว่ามันก็เหมาะเหมือนกัน
อืม
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่
บนเวทีร้องเพลงด้วย บนเวทีร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ก็ดีใจที่ยังได้ perform บน stage อีกก็มันเป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบทำเนาะเวลาไปออกงานต่างๆอีเวนต์มันก็ถ้าได้ร้องเพลงมันก็เหมือนกับแบบต้าห์อู๋ได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝากถึงงานนี้เลยค่ะมีถึงวันไหนถึงวันไหนบ้าง
ก็ฝากด้วยนะครับวันนี้นะครับมีตั้งแต่ เก้า สิงหาคมถึง สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับมีเวลา สี่ วันเนาะนับต่อจากวันนี้นะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะครับ The Mall The More The Mall เอาใหม่ตัว L
โอเค
The Mall Life Store
ไลฟ์ เออ
บางกะปิ
เนี่ยขอเข้าประเด็นเลยแล้วกันค่ะล่าสุดงานที่ภูเก็ต
ครับ ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนละกันอืม
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจึงแบบได้ไปเป็นแบบสุภาพบุรุษของทุกๆคน
อ๋อคือคือผมว่ามันอ่าจะพูดว่ายังไงดีครับมันผมว่ามันเป็นเรื่องที่อ่าเหตุการณ์วันนั้นเนาะผมก็เพิ่งเห็นเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางทีมันมันจะมีจังหวะที่บางผู้หญิงอาจจะไม่ได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
หรือเหตุการณ์ที่ต้องทำให้เขาจะต้องทำแบบนั้นผมรู้สึกว่ามันก็ จะพูดยังไงดีมันก็ ผมแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าผมแบบห้ามไม่ได้ผมผมป้องกันช่วยป้องกันก็ยังดีอะไรอย่าง
อืม
ไม่
เงี้ย
อูเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นในความรู้สึกเราอ่ะคือจังหวะมันเป็นการที่น้องพิธีกรเขาตั้งใจหรืออะไรยังไง
วันนั้นผมไม่สามารถรู้ถึงเจตนาเขาได้แน่นอนเลยครับว่า
อืม
ว่าเขามีเจตนายังไงแต่ว่าที่ที่ผมอยู่ตรงนั้นคือผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในอ่าจะเห็นว่าผมแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในร่วมนะตรงนั้นเนาะแต่ผมสังเกตแล้วว่ามันมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งจะต้องรู้สึก ผมว่ามันถ้ามันโป๊อ่ะพูดง่ายๆแล้วกันถ้ามันโป๊ขึ้นมาผมว่ามันก็ไม่ดีเพราะว่าคนมุมเยอะเนาะแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอย่างน้อยกันไว้ดีกว่าถ้าเราสมมติห้ามไม่ได้อะไร
อืม อืม
แปลว่าตอนนั้นอูรู้สึกว่า
เงี้ย
ด้วยชุดและรูปเรื่องของการกระทำว่าถ้าน้องเขาทำแบบนั้นมันอาจจะ
ใช่เพราะพี่เขาสวยอยู่แล้วไงเขาก็ต้องแต่งสวยใช่ไหมล่ะเออมันแต่งสวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบว่ามันก็อาจจะมีอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นผมรู้สึกว่าณ
อืม อืม
moment นั้นน่ะผมมาห้ามคงไม่ทันแล้ว
อืม
อืม
สิ่งที่ผมทำได้คือผมช่วยกันดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันอาจจะผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามัน ถ้าสมมุติว่ามันเกิดความเสียหายไปมันก็คงไม่ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนมองว่าเหตุ เรื่องแบบเนี้ยมันอาจจะปกติ แต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งปกติถูกไหมคะในงานแบบนี้ ลักษณะแบบนี้
ผมสำหรับผมก็รู้สึกไม่ไม่ปกตินิดนึงเพราะว่า
อืม
อาจจะเป็นความที่แบบว่า นั่นแหละฮะผมว่ามัน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องปกติแหละสำหรับผมนะผมผมรู้สึกว่าผมสามารถช่วยป้องกันได้ก็ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยในในในฐานะที่ผมเป็นเป็นแบบผู้ชายคนหนึ่งแล้วกัน
อืม อืม
ถ้าสมมุติในเหตุการณ์นั้นนะคะเหตุการณ์นั้นถ้าในสายตาคนนอกที่มองมาอูรู้สึกว่าพฤติกรรมแบบนั้นอ่ะมันควรเกิดขึ้นไหมอ่ะ
ผมว่าจริงๆมันสำหรับผมมันก็ เราเข้าใจนะเราเข้าใจว่าพี่พิธีกรเขาอยากจะเล่นแต่สำหรับเราอ่ะเราเองก็อาจจะมองว่ามันมันมันเล่นด้วยมันเล่นด้วยความที่
อืม
อาจผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ consent หรือเปล่าถึงแม้จะ consent มันก็สำหรับผมก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ควร
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติใครสักคนหนึ่งอยากจะทำแบบนั้นเองผมว่าถ้าเขาทำเองอันนี้มันเป็นเรื่องที่คนจะตัดสินว่าถูกไม่ถูกให้มันเป็นที่คนดูตัดสินแล้วกัน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วณตรงนั้นนะผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นเนาะผมก็เลยทำได้แค่ป้องกัน
อืม
ซึ่ง การกระทำของผมมันคงแสดงออกไปด้วยด้วยเท่าที่เห็นแล้วแหละครับว่า
อืม
เออว่าสำหรับผมเองมันก็ไม่เหมาะที่เด็กอาจจะมีเด็กที่ดูอยู่หรือว่าไม่เหมาะเองกับงานด้วยนะตรงนั้นด้วยเพราะว่ามันมีกล้องมีอะไรที่ถ่ายอยู่ตลอดเนาะบางทีมันเสื่อมเสียไปแล้วพี่เขาก็อาจจะเสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มอง อืมมองว่าการ entertain มันไม่ควรมีลักษณะแบบนี้ มันเป็นอย่างอื่นได้อีกถูกไหมคะ?
มือไม้สั่นไปหมดแล้วฮะ
<chuckles> เออมือไม้สั่นแล้ว <chuckles>
ใช่ครับจริงๆผมว่ามันอาจจะในในเรื่องของในเรื่องของแบบนี้ผมว่ามันถ้าระวังได้ก็ดีครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วร่างกายใครร่างกายร่างกายมันแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่มองเข้ามาอยู่ตลอดเราไม่รู้ว่าณตรงนั้นมีใครอีกที่มองเราอยู่หรือว่ามี
อืม
เด็กที่ยังไม่ คนที่คิดว่าก็จะมีคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติซึ่งผมก็รู้สึกว่าการให้เกียรติเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม อืม
ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรอาชีพอะไรก็ตามผมว่าทุกคนที่ทำงานมีเกียรติเพราะฉะนั้นการให้เกียรติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนั้นผมเลยรู้สึกว่าหน้าที่ของผมนะวันนั้นนะสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดด้วยบริบทของผมคือการป้องกันไม่ให้เขาเสียเกียรติ
อืม อืม
ปฏิกิริยาคุณไวมากเหมือนกันนะเพราะมันเป็นจังหวะโอ้โหมันแบบแวบเดียวอ่ะเนาะ
ชุบชับ อืม
ครับเป็นเพราะว่าผมคอยแบบว่าอยู่เวลาผมอยู่กับแฟนคลับผมก็จะมองปฏิกิริยาอยู่ตลอดแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราได้เห็นกระแสที่แฟน ๆ ใน X พูดถึงไหมครับตรงนี้
เอาได้อ่านบ้างครับได้อ่านได้อ่านได้อ่าน
อืม รู้สึกไงครับว่าเราก็เป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษ
อ่า
สุดแมนของเราเลยที่มาป้องกันผู้ ผู้หญิง
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติดีกว่าอยากให้มองสิ่งที่อยากให้มองเป็นเรื่องปกติคือเรื่องนี้เรื่องของการให้เกียรติ
อืม อืม อืม
ส่วนเรื่องที่ไม่ปกติผมว่าสังคมสามารถมองได้อยู่แล้วแหละว่าผมว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมองแล้วก็เห็นมันแล้วกันเนาะบางคนอาจจะสนุกกับเรื่องแบบนี้แต่ว่านั่นแหละมันควรถูกมองว่าเนี่ยมันไม่ปกติแต่สิ่งที่ภาพของผมที่มันออกไปอ่ะที่คนชื่นชมอ่ะผมว่าเรื่องเนี้ย
อืม
มันควรจะต้องเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ ใน ในช่วงค่ำก็ไม่วายเนาะ พี่พิธีกรก็มีการเช็ดหมือเช็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเอาไปยื่นให้แฟนคลับ
ครับ
ตรงนี้เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อุ้ยผมว่าผมว่าเขาอยากเล่นนะในในเจตนาของเขาเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายกับเราหรือว่าหรือว่า
อืม อืม
harass เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่ามัน
อืม
<laughs> เรารู้สึกว่าเหงื่อมันสกปรกอยู่แล้ว
อืม
เราก็แค่พูดออกไปตามนั้นเลยว่าเออมันสกปรกเอารูปน่ารักน่ารักของเราไปดีกว่า
อาไม่เอา
อ่าเพราะว่าเราเราอยากให้แฟนคลับอะแฟนเราก็มองแฟนคลับทุกคนเนี่ยเป็นคนที่รักเราแล้วมีค่ากับเราการแบบโหทนตากแดดตากอากาศร้อนๆมายืนดูเราอะเราคงไม่ได้อยากเอาของเสียในร่างกายของเราแบบไปให้เขาอะ
อ
เข้าใจไหมคืรับสุดท้ายดมไปมันก็ไม่หอมไงพี่
ม <chuckles> เออ
ถ้าอยากหอมต้องดมรอดมน้ำหอมนะครับผมเมซงราวนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้
อันนั้นอืม
ทาง
คิดตังค์นะ
Open Label เดี๋ยวผมจะมีการประกาศออกไปอีกรอบหนึ่งนะเป็นสิ่งที่ผมทำกับ Offroad ออกไปนะฮะ
อันนี้ โอเค
ไม่แต่ว่าคือสิ่งที่แล้วคืองานวันนั้นอะเรากับพี่พิธีกรอะ
ไม่มีปัญหา
ทำงานด้วยกันแบบ พอเกิดเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ขึ้นมันใน ราบรื่นไหม หรือว่า
อุ๊ยจริงๆพี่เขาสำหรับผมนะในในในส่วนตัวนะในในมุมที่เราไม่ได้ไม่ได้รู้จักทัศนคติหรือวิธีการทำงานของเขานะผมว่าเขาเป็นพี่ที่น่ารักมากเขาคุยกับเราดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นน้องใหม่ในวงการมากๆเลยในการที่แบบมาออกอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยไปกับเขาได้ตลอดแล้วก็เขาก็จะคุยการทำงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้เห็นถึงวิธีการทำงานละกันนี้ผมรู้สึกว่าซึ่งอันนั้นอาจจะเป็น
อืม อืม
nature ของเขาซึ่งเขาอาจจะชินมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราเองเราก็ใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าอะไรที่เราไม่ชินอะไรที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เราก็อาจจะพูดออกไปตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกผิดใจอะไรกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเองก็สอนได้หลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าอย่างเรื่องนี้ผมว่าจริงๆเรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็น่าจะสอนอะไรตัวเราเองแล้วก็คนหลายๆคนเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้เหมือนในโลกโซเชียลจริง ๆ โลกปัจจุบันอะเรื่องของการคุกคามมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่
ครับ
หลายคนให้ความ
สำหรับต้าห์อู๋รู้สึกยังไง
ผมว่าเรื่องเรื่องการนั่นแหละมันจะย้อนกลับไปย้อนกลับไปหมดเลยครับว่าถ้าเรามองคนทุกคนเท่ากันเราควรจะต้องให้เกียรติทุกคนไม่ใช่แค่ว่าชายให้เกียรติหญิงหญิงให้เกียรติชายเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการให้เกียรติมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายก็จะมองว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาอ่อนแอกว่าเราจะไปทำอะไรก็ได้หรือแม้แต่ในบริบทที่เขาทำหน้าที่การงานในมุมของที่เขาอาจจะต้องทำงานที่จะต้องมีความแบบว่าเซ็กซี่หรืออะไรก็ตามเราจะฉาบฉวยอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่
อืม
ต้องควรให้เกียรติกันเพราะทุกคนทำงานแต่ละคนน่ะก็มีพื้นที่เหมือนพื้นที่ของตัวเองเหมือนกันนอกจากซะว่า
อืม
ด้วยด้วย สุดท้ายแล้วอะครับถ้าเราให้เกียรติกันมันจะมีความสุขมากกว่า
ค่ะ
นะผมไม่รู้ว่ามันอาจจะบางทีโลกมันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนี้เนาะแต่สุดท้ายแล้วอะตัวเราอะป้องกันได้ด้วยตัวเราเอง
อืม
เราแค่เราแค่รู้ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม
ในทุกๆคนถ้าเราถ้าเราทำแบบนั้นไปเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าสังคมจะตัดสินเรายังไง
อืม
อืม
นั่นแหละ
อ่ะอีกหนึ่งงาน คุณก็ไปงานอีเวนต์แล้วก็สร้างตำนานตลอดนะคะ อีกหนึ่งงานคืองานวัดศาสตร์ที่
อา ค่ะ
ครับ
คนอวยยศมากดูแลน้องแดนอย่างดี
ดี ๆ
ฮ่าฮ่าพี่คือคือผมอะเป็นคนเหงา อยู่แล้ววันนั้นผมไปคนเดียว
เออ เออ
ผมคุยกับเก้าอี้ถ้าพี่เห็นนะครับ คือผมก็แค่รู้สึกว่าเออใครมีคนมีคนคุยกับผมได้บ้าง
เออ
จริงๆทั้งงานอะผมมาลุกไปคุยกับคนนู้นบ้าง คนนี้บ้าง ข้างหน้าทีข้างหลังทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วตอนแรกแบบเอาจริงๆป่ะผมอะเพิ่งรู้จักน้องแดนก็วันนั้นแหละ ซึ่งต้องเรียกว่าแดนนะเพราะว่าอายุเท่ากัน
อืม
ก็เลยแบบว่าอ๋อพอรู้ว่าเขาเป็นแบบว่าต่างชาติเราก็เลยเราก็เลยคุยด้วยเพราะว่าเราชอบ speak English อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
my English เนี่ย
อา
quite a little bit good อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
คือไม่ได้ good ผมพูดเล่นนะ
วันนั้น <chuckles> วันนั้นคุยอะไรกันบ้าง
อุ้ยคุยกันเรื่อยเปื่อยครับคุยกันฆ่าเวลาไปเลยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยโหเห็นแฟนคลับมาเยอะเลยนะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นคนเกาหลีหรอมาเที่ยวตื่นเต้นไหมมาทำงานนี้เพราะว่าคือเขานั่งเหงื่อแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคืออย่างผมอ่ะผมเป็นคนเหงื่อแตกง่าย
อืม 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 อา
ทำอะไร
ผมก็จะมีกระดาษทิชชู่ไว้ในนี้ อยู่ตลอดเวลา
เออเออ
อยู่แล้วเห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมหยิบมาจากในนี้
อืม <chuckles> เออ
มันเป็น แค่นั้นแหละครับ แล้วก็เหมือนกับว่าพอดีเหมือนกับว่าเวลาน้องเดินน้องก็จะใหม่แต่จริงผู้จัดการเขาจะฝากไว้เออน้องต้าห์อู๋ฝากบอกเขาด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วเราเห็นแล้วว่าเออมันมีซ้ายขวาหน้าหลังมีคิว แล้วเขาไม่เคยเดินเนาะเราก็เลยแบบว่าคอยคุยเล่นกับเขา relax กับเขาอะไร
แต่ว่างานวันนั้นก็เหมือนมีเหตุการณ์ที่
อืม
มีดราม่าเกิดขึ้นเออ
ทำให้แบบเกิดดราม่าขึ้นมา วันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์ช่วย
เราอยู่ใน
เออ
พอจะเล่าได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
เออ
ก็ผมผมเองก็รู้ตัวอีกทีเนาะรู้ตัวอีกทีมันก็มันก็มีดราม่าขึ้นมาแล้วเนาะเพราะว่าผมผมแบบว่าผมก็
อืม
enjoy อยู่ในโลกส่วนตัวของผมกับแฟนคลับของผมเนาะแต่ว่าพอมาย้อนดูทีหลัง
อืม
ผมว่ามันก็เกิดจาก มันก็น่าจะตามที่คนเห็นนั่นแหละครับผมก็ผมจริงๆผมก็มีทักน้องแดนไปนะว่าเอ้ย you โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นโอเคไหม
อืม ทักตามหลังถูกไหมคะ
คือได้มีการพูดคุยตามหลัง
หรือว่าตอนไหน?
โทษนะคะ
อ๋อ
ทางไม่ทันไปเร็ว
bye bye ครับก็มีพูดคุยเล่นกันพูดคุยเล่นกัน
ถ่ายรูป
อา
หลังจากนั้นก็มีแบบ keep in touch กันครับ
เราต้องไปงานต่อนะคะ ขอโทษ
โอ
เดี๋ยว
ทีค่ะ
เคครับ
ต้องไปแล้วนะครับ
ถ่ายรูปนิ่งนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะถ่ายรูปก่อนครับ
insert นิดหนึ่งค่ะ insert นิดหนึ่ง
แบบ ถ้าอุกกล้องพี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
หนึ่ง สอง สาม กล้องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ หนึ่ง สอง สาม ครับ อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สามครับ
เอาขอนี้ต่อนิดนึงนะคะ
ขอรูปนึงค่ะ ขอรูปนึงค่ะ ข้าวหูขอนี้นะคะ
เอ็นยังไม่ได้เลยจ้า
ตรงกลางด้วยค่ะ
ครูครับ ขอ insert สอง
เออ
รักพี่ๆนะครับรักกันนะครับ
อืม
บ๊ายบายเจอกัน
รักกันนะ